สวัสดีครับ ช่องอาทิตย์Gunnerครับ เลยจากสภ.ศรีเมืองใหม่มาสภ.หนามแท่งครับผม พอได้บนเนี่ยครับมื้อนี้ ล้าง 1911 โคลตราม้าครับผม ปืนอมตะนิรันดร์กาล .45 11 มม. อำนาจหยุดยั้งสูงครับ ล้มช้างล้มม้าได้ครับ ล้มทหารญี่ปุ่นได้สบาย ปืนสมัยสงครามโลกครับ ผลิตปี 1911 โดยจอห์นบราวนิง ระบบจอห์นบราวนิง ปืนโบราณ ปืนคลาสสิกครับ ปัจจุบันนำมาทำเป็น custom แข่งขัน IPSC IDPA ไนฮอกลาม่า เลมิงตัน ลูเกอร์ เกือบทุกยี่ห้อครับ หันเอาระบบ 1911 มาดัดปัดฝุ่นใหม่ครับ แต่งเป็นปืนแข่งขัน ในสนาม IDPA IPSC ยิงปืนระบบต่อสู้ ปัจจุบันลูเกอร์หรือ ของซิกซาวเออร์ ของบเรต้า ของหลายหลายยี่ห้อครับบริษัท FN ก็ทำเป็นแมกกาซีน เรียงคู่บรรจุได้ 12 13 นัดครับ ปกติบรรจุได้ 7 7บวก1เป็น 8เป็นปืนอมตะครับนิรันดร์กาล ค่อยๆทำค่อยๆแกะครับปืน เก่า ปืนเก่าเก็บ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โค้นกามะ M1 1911ปืนเก่าสะสมครับ ปืนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนมากก็ขาดการดูแลครับ เป็นสนิมเยอะมาก ล้างปืน ใช้น้ำมันใหม่ทุกครั้งครับ ใช้น้ำมัน โซล่า1โซล่าล้างคราบเขม่า2น้ำมันชโลม3น้ำมัน 3 in 1ครับผม มีการเก็บรายละเอียดให้เป็นสนิมตรงไหน แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าครับ ทำให้ดีที่สุดครับ ทำให้เหมือนปืนตัวเองครับผม สะอาดเหมือนใหม่ ขอบคุณครับ